สรุปข่าวสกรอบ1ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 สกร ระดับอำเภอม่วง30 บริหารงานโดยนายทวีชัย ศรีลับศรี ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอม่วง30 มีผลงานเด่นประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ดังนี้ วันที่ 19 เมษายน 2568 จัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรเพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษา สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสรร โดยได้รับเกียรติจากดร.ธีรนนท์ ศรีชัย ผู้ทรงคุณวุฒิหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และนางปวีณา โพธินาม ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเขมราฐเป็นวิทยากร วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2568 โครงการสรุปผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอม่วง 30 ไตรมาส 1-2 เพื่อให้บุคลากรร่วมกันสรุปผลการดำเนินงาน และนำข้อสรุป ข้อเสนอแนะที่ได้จากการดำเนินงานไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานต่อไป สกร ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี บริหารงานโดยนางสาวสุนันทนา ภักดี ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี พร้อมบุคลากร มีผลงานเด่นประจำเดือนเมษายน 2568 ดังนี้ 2 เมษายน 2568 โครงการ วันรักการอ่าน อนุรักษ์มรดกไทย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับเกียรติจากนายเชิดศักดิ์ โภคกุลกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิด 24 เมษายน 2568 ประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 คณะกรรมการประเมินโดยผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 5 แห่งของสกรอบ1ได้ให้คำแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปณ ห้องประชุมสารานุกรมสกรระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี สกร ระดับอำเภอเขื่องใน บริหารงานโดยนางอมรรัตน์ ภัควรรณ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเขื่องใน พร้อมด้วยบุคลากรมีผลงานเด่นประจำเดือน เมษายน 2568 ดังนี้ 3 เมษายน 2568 ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด ตะกร้าความรู้ QR Code ความรู้และประชาสัมพันธ์กิจกรรมห้องสมุด เพื่อให้ผู้รับบริการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นำความรู้ไปต่อยอดอาชีพ ณ ตลาดเขื่องใน 6 เมษายน 2568 ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยมีนายภัทรพล สารการนายอำเภอเขื่องในเป็นประธานณ หอประชุมอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี 25 เมษายน 2568 ประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยคณะกรรมการผู้บริหารสถานศึกษา โซนสกร อบ1 สกรระดับอำเภอดอนมดแดง บริหารงานโดยนางพรพันธ์ อาทิเวช พร้อมด้วยบุคลากร มีผลงานเด่นประจำเดือนเมษายน 2568 ดังนี้ 8 เมษายน เข้าร่วมพิธีสืบสานย้อนรำลึกถึงดอนมดแดงดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ ราชธานีอุบล เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถเรียนรู้และเข้าใจศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และจารีตประเพณี 22 เมษายน รับการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการทั่วไป ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารสกร อบ1 เป็นกรรมการประเมิน สกร ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก บริหารงานโดยนายปอนชัย อินทวัฒน์ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก พร้อมด้วยบุคลากร มีผลงานเด่นประจำเดือนเมษายน 2568 ดังนี้ 10 เมษายน เข้าร่วมโครงการสัมมนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ สู่การพัฒนาการส่งเสริมการเรียนรู้ และเสริมสร้างคลังปัญญาสกร ประจำปีงบประมาณ 2568 และพิธีถวายผ้าป่าสามัคคี 17 เมษายน บุคลากรสกร ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก ถวายภัตตาหารในโครงการบรรพชาสามเณร ภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ ณ วัดสัตว์เลขธรรม ตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี